สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2022 นะครับเช้านี้พบกัน ด้วยวันต่อวันนะครับอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 20 นะครับ ปฐมกาลบทที่ 20 เช้านี้ผมให้หัวข้อว่า พระเจ้าผู้ทรงปกป้อง พระเจ้าผู้ทรงปกป้อง เรื่องราวในบทที่ 20 นะครับเป็นเรื่องราวที่ ได้พูดถึงอับราฮัมกับ อบิเมเลกนะครับที่เป็นพระราชาแห่งเมืองเกรานะครับ เราพบเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่ออับราฮัมนะครับได้เดินทางมาถึงที่เมืองเกราแล้วก็มีพระราชาที่ชื่อว่าอบิเมเลก อับราฮัมได้บอกนะครับกับอบิเมเลกว่าซารายนะครับเป็นน้องสาวของเขา แล้วก็ซารายนะครับก็บอกกับอบิเมเลกว่าอับราฮัมเป็นพี่ชายของเขา ดังนั้นนะครับเขาจึง ให้คนใช้เนี่ยนำ ซารายนะครับเข้าไปใน วังของเขา ใน พระราชวังของเขา และในขณะ ในคืนนั้นเองนะครับ ก่อนที่อบิเมเลกเนี่ยจะเข้าไปหานางซาราย พระเจ้าได้ทรง มาเตือน ด้วยความฝันต่ออบิเมเลกว่าอย่าแตะต้องหญิงคนนี้เลย เพราะว่าหญิงนี้ เขามีสามีแล้วนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปข้องแวะ เกี่ยวข้องกับหญิงผู้นี้เลย ถ้าเกิดเจ้า เกี่ยวข้องหรือว่า หรือเจ้า ยุ่งเกี่ยวกับหญิงคนนี้นะครับพระเจ้า จะเหมือนจะลงโทษอบิเมเลก นะครับที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ เมื่อตื่นขึ้นมาอบิเมเลกก็เลย มาคุยกับอับราฮัมเรียกอับราฮัมไปคุยว่า ตกลงว่า หญิงคนนี้นะครับเป็นภรรยาของเจ้าใช่หรือไม่ อับราฮัมได้บอกว่า จริงๆแล้วหญิงผู้นี้ก็เป็นน้องสาวของ ข้าพเจ้าจริงๆและเป็นภรรยาของข้าพเจ้าด้วย อับราฮัมได้บอกว่าเหตุผลที่ต้องโกหกก็เพราะว่าเมืองนี้คนในเมืองนี้ไม่มีความยำเกรงพระเจ้าและเกรงว่า ถ้าเกิด ข้าพเจ้าบอกว่าเป็นภรรยาของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าอาจจะไม่มีชีวิตรอดหรืออาจจะถูกปองร้าย ก็ได้ดังนั้นอับราฮัมจึงบอกกับกษัตริย์อบิเมเลกว่านี่คือน้องสาวของข้าพเจ้านะครับ เรื่องราวก็เลยเกิดขึ้นในบทที่ 20 เช่นนั้นนะครับ สุดท้ายเราพบว่าอับราฮัมนะครับก็ ก็ได้รับการ เขาเรียกว่าอะไร อบิเมเลกก็เลยยกนะครับซาราเนี่ยคืนให้กับอับราฮัมไป พร้อมกับคนใช้พร้อมกับ โคแพะแล้วก็อบิเมเลกบอกว่าในที่ดินผืนดินแห่งนี้เจ้าสามารถจะอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบนะครับและพระเจ้าทรงอวยพรพระเจ้าทรงรักษา คนของอบิเมเลกนะครับทั้งตัวอบิเมเลก มเหสีของเขาแล้วก็คนใช้ ก็ได้รับการรักษาให้หาย หัวข้อในเช้านี้นะครับหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงปกป้องพระเจ้าผู้ทรงปกป้องอยู่3ประเด็นที่ผมอยากจะนำให้เราได้ตระหนักและคิดด้วยกันหนึ่งก็คือว่า พระเจ้ามิได้ทรงยินดีหรือเห็นด้วยกับคนของพระเจ้าที่กระทำความ ผิดบาป พระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นด้วยกับการโกหกของอับราฮัม พระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นด้วยกับการกระทำของอบิเมเลกที่กำลังจะเข้าหานางซาราย ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงเตือนอบิเมเลกด้วยความฝัน เตือนเขาจากสุบินหรือจากความฝัน ว่าอย่าไปยุ่งกับนางซาราเลยเพราะว่าเขามีสามีอยู่แล้ว เพื่อความจริงจะได้ปรากฏ ดังนั้นเราจึงพบว่าพระเจ้าผู้ทรงปกป้องนี้พระองค์ทรง มิได้ทรงยินดีหรือเห็นด้วยกับการประพฤติผิด ของ ผู้ที่เชื่อในพระองค์ นะครับพระองค์ทรงเตือนเขา สอง เราพบว่า พระเจ้าองค์นี้นะครับพระเจ้ายังทรงรักทุกคนด้วย พระเจ้ายังทรงปกป้องทุกคนด้วยไม่ใช่แค่ซารายไม่ใช่แค่อับราฮัมแต่พระเจ้ายังทรง เตือนอบิเมเลก พระราชาแห่งเกราด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นยิวหรือต่างชาติเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกหรือคนที่ อยู่ใน นอกเหนือพันธสัญญาของพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงรักเขาแต่พระเจ้าทรงให้โอกาสกับเขาเหมือนพระเจ้าทรงให้โอกาสกับอบิเมเลกเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงรักทุกคน ดังนั้นพระคัมภีร์ยืนยันว่าพระเจ้าทรงรักโลกใช่ไหมครับนั้นโลก หมายถึงมนุษย์ทุกคนอาจจะมีบางคนที่ตัดสินใจต้อนรับพระองค์อาจจะมีบางคนที่ปฏิเสธพระองค์ แต่ความรักของพระเจ้าพระองค์ทรงรักทุกคนพระองค์ทรงให้โอกาสทุกคน ขึ้นอยู่ว่าผู้นั้นจะตัดสินใจต้อนรับพระองค์หรือไม่แต่เราพบว่าความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงรักทุกคน ที่สามก็คือว่าพระเจ้า ผู้ทรงปกป้องนี้ พระองค์ทรง รักษาด้วยเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาด้วย ทั้งอบิเมเลกและภรรยาของ มเหสีของอบิเมเลกนะครับแล้วก็คนใช้ของเขา ก็ได้รับการรักษา ข้อที่17ได้บอกว่า จากนั้นอับราฮัมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักษา อบิเมเลกชายา และทาสหญิงของเขา ให้พวกเขา ทรงสามารถมีบุตรได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ผู้หญิงทุกคนในครัวเรือนของอบิเมเลกเป็นหมัน ด้วยเหตุจากนางซาราย ภรรยาของอับราฮัม โอ้นี่เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นผลกระทบและเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนในครัวเรือนของอบิเมเลกเพราะเรื่องของซารายครับพระเจ้าทรงปิดครรภ์หรือพระเจ้าทรงกระทำให้ หญิงทุกคนที่อยู่ในเรือนของอบิเมเลกเป็นหมัน ไม่สามารถมีบุตรได้ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นั่นเอง แต่สุดท้ายเมื่อเรื่องนี้ กลับคืนสู่ความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์ได้บอกว่าอับราฮัมก็ได้อธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงรักษาอบิเมเลกชายาและทาสหญิงของเขา ที่อยู่ในการดูแลที่เป็นคนของเขาพระเจ้าทรงเปิดครรภ์เขาอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงทำการของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง คนที่เป็นหมันคนที่มีบุตรยากพระเจ้าทรงทำการรักษา ดังนั้นในเช้านี้หัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าผู้ทรงรักษา พระเจ้าผู้ทรงปกป้อง แม้ในความผิดของมนุษย์ด้วยความอ่อนแอ อับราฮัมโกหกต่ออบิเมเลกเรื่องซารายผู้ซึ่งเป็นภรรยา ว่าเป็นน้องสาวของเขา แต่เรายังพบการปกป้องของพระเจ้าเรายังพบการ ทรงช่วยเหลือของพระเจ้าที่จะไม่กระทำให้คนของพระเจ้านั้นหลงผิดหรือคนที่ฟังแล้วอย่างอบิเมเลกเข้าใจผิดไปอย่างนั้นและกระทำผิดต่อพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงปกป้องชีวิตของเรา เช้านี้วันนี้พระองค์ก็ยังทรงทำการของพระองค์เช่นเดียวกัน พระเจ้าไม่ได้ทรงยินดีหากเรากำลังทำผิดต่อพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นด้วยที่คนของพระองค์กำลังทำผิดอยู่พระเจ้าทรงเตือน เราทั้งหลายด้วยพระวจนะพระองค์ทรงเตือนเราทั้งหลายผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าทรงรักเราทุกคนและพระเจ้าทรง รักษา เราทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์เช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์เรื่องราวของอับราฮัม กับอบิเมเลก ที่เขาเองได้กระทำผิด ต่อพระองค์ ด้วยเหตุผล ด้วยความเข้าใจที่เขามีอยู่และเขาโกหกเรื่องซาราย จนนำไปสู่บทเรียนจนนำมาสู่เรื่องราวที่บันทึกไว้ ในปฐมกาลบทที่ 20 ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเราทั้งหลายในเช้านี้ ที่เราจะจดจ่อและมองไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าผู้ทรงปกป้องพระเจ้าผู้ทรงไม่เห็นด้วยกับการกระทำผิดของคนใดคนหนึ่งพระเจ้าผู้ทรงรักพระเจ้าผู้ทรงนำการรักษามาอย่างคนของพระองค์ ขอการเพิ่มพูนขอการใกล้ชิดติดสนิท กับพระองค์มากขึ้นด้วยพระวจนะของพระองค์ในทุกๆวันต่อไป เราอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ร่วมกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ